สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับใหม่และร้านไลอ้อน คาร์ของเราอีกเช่นเคยนะคะ และวันนี้นะคะเรามีรถ crossover 5 ที่นั่งเข้าใหม่กันอีกหนึ่งคันนะคะ บอกเลยว่าคันนี้เป็นรุ่นที่ได้รับการยอมรับว่าประหยัดน้ำมันสุดๆ เพราะเขาเป็นระบบไฮบริดและยังได้เป็นรุ่นท็อปสุด GR Sport นะคะ ออปชันนี้จัดเต็มมากๆ ไมล์เพียง 6,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ก่อนอื่นเราไปชมพรีวิวภายนอกภายในตัวรถกันเลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถ crossover 5 ที่นั่งนะคะ ถือว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ และยังได้ไมล์เพียง 6,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ออปชั่นจัดเต็มมากๆสำหรับคันนี้นะคะ และถูกลงไปเกือบกว่า 300,000 บาทเลยนะคะ ยังได้รถสภาพป้ายแดง ออปชั่นจัดเต็มนะคะ ไม่ว่าจะได้กล้องรอบคัน ได้หลังคาซันรูฟนะคะ ได้ cruise control โห ออปชั่นนี้ยอดเยี่ยมมากๆนะคะ และสำหรับคันนี้เราตั้งขายเพียง 999,000 บาทนะคะนี้เลยค่ะ Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid GR Sport มาในปี 2023 นะคะ เข้ามาชมออปชั่นภายนอกภายในตัวรถกันเลยค่ะ กระจังด้านหน้านะคะ เป็นสีดำเงานะคะ ดีไซน์เฉพาะรุ่น GR Sport เท่านั้นนะคะ มาพร้อมนี่แหละค่ะ กล้องรอบคันนะคะ กันชนหน้าหลังก็ตรงรุ่นนะคะ สเปคเดิมจากศูนย์เลยนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะคะ และยังได้ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ และคันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นสีขาวสีสวยมากๆนะคะ สียอดฮิตยอดนิยมอีกด้วยนะคะ และคันนี้บอกเลยว่าเป็นสีเดิมทุกชิ้นและทั้งคันอีกด้วยนะคะ และในส่วนของล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กอลลอยขอบ 18 นะคะ ดีไซน์เฉพาะรุ่น GR Sport เท่านั้นเลยนะคะ และในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ เป็นสีดำนะคะ มีไฟเลี้ยวไปกระจกมองข้างนะคะ มีกล้องรอบคันนะคะ และยังได้จุดเตือนจุดอับสายตาอีกด้วยนะคะ มาพร้อมคิ้วกันสาดมาให้พร้อมใช้งาน สีตัวรถนี่แบบบอกเลยว่าสีสวยร่องรอยการใช้งานนี่น้อยมากๆนะคะ และในส่วนของด้านท้ายคันนี้นะคะ มาพร้อมไฟท้าย LED นะคะ มีสปอยเลอร์หลังนะคะ มีเสาอากาศแบบครีบฉลามมาให้แล้วนะคะ และอย่างที่บอกนะคะ คันนี้เป็นระบบไฮบริดแล้วนะคะ มีคำว่า GR Sport อยู่ตรงนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์ให้นะคะ และฝาท้ายเขาเป็นระบบแบบไฟฟ้าแล้วนะคะ เปิดปิดแบบไฟฟ้า โห บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะสำหรับคันนี้เรามาเริ่มจากคานด้านหลังกันเลยนะคะ คานด้านหลังก็น็อตเดิมตะเข็บเดิมนะคะ ไม่มีขันไม่มีขยับเลย ร้านเรารับประกันนะคะว่ารถเรานะคะ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแต่อย่างใดนะคะ ภายในนะคะบอกเลยว่าคันนี้สภาพสวยมากสภาพป้ายแดงสุดๆเลยค่ะ ภายในเป็นสีดำนะคะ จะได้เบาะ 5 ที่นั่งแล้วนะคะ และนี่นะคะเป็นที่วางของโหลูกค้าดูพลาสติกบางจุดยังไม่ได้แกะเลย โหใหม่มากๆนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นใหม่แล้วนะคะ ไม่มียางอะไหล่เขาจะได้อุปกรณ์เติมลมยางแล้วนะคะ และตรงนี้มีที่ ปิดการสัมภาระให้ด้วยนะคะ สามารถดึงไว้แบบนี้ได้เลย หรือไม่ใช้ก็สามารถดึงเก็บแบบนี้ได้เลยนะคะ และออปชั่นภายในตัวรถจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือภายในของรถคันนี้บอกเลยว่าสวยใหม่มากๆนะคะ และมีกุญแจ keyless ทั้งหมด 2 ชุดนะคะ เพียงแค่เหยียบเบรกและกดปุ่ม push start แบบนี้ได้เลย โหบอกเลยว่าเสียงเครื่องนี่เงียบมากๆ นี่สตาร์ทอยู่นะคะ เพราะเขาเป็นระบบไฮบริดแล้วนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากเบาะด้านข้างกันเลยนะคะ เบาะด้านข้างเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ มีสัญลักษณ์คำว่า GR อยู่ตรงนี้เลยนะคะ เบาะสภาพแบบใหม่มากๆนะคะสำหรับคันนี้ แผงประตูก็ใหม่เช่นกันนะคะ เป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีโครเมียม ดูสวยลงตัวมากๆนะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ เป็นสีดำร่องรอยการใช้งานนี่แทบไม่มีเลยนะคะสำหรับคันนี้อย่างที่บอกใหม่มากๆนะคะ และในส่วนของหน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอระบบสัมผัสหน้าจอใหญ่มากนะคะ มีออปชันเยอะมากๆนะคะสำหรับคันนี้ เชื่อมต่อวิทยุนะคะบลูทูธนะคะ มีนี่ค่ะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay on Android Auto มาให้ครบคันนะคะสำหรับคันนี้ นี่ค่ะ มีสะท้อนกล้องรอบคันให้ด้วยนะคะ ออปชันเยอะมากๆนะคะ และในส่วนของแอร์นะคะ ก็จะได้เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ แยกอิสระซ้ายขวาแบบนี้ได้เลยนะคะ ระบบเกียร์ก็ยังได้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะสำหรับคันนี้นะคะ และมีช่องวางแก้วให้ทั้งหมด 2 ช่อง มีช่องเก็บของให้นะคะ และคันนี้เลขไมล์เพียง 6,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ และยังได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียง รับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะคะ ฝั่งขวามือนะคะ ก็ยังได้ระบบ Cruise Control นะคะ เตือนออกนอกเลนนะคะ และเตือนกันชนด้านหน้านะคะ และยังได้ปุ่ม Push Start นะคะ มีสัญลักษณ์คำว่า GR Sport มาให้ครบครันมากๆ คันนี้ออปชั่นจัดเต็มนะคะ และยังมีคู่มือการใช้งานมาให้พร้อมเลยนะคะ คู่มือการใช้รถนะคะ โหบอกเลยนี่ใหม่มาก พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะคะ และคันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าซื้อสดนะคะ เราก็มีประกันภัยชั้นหนึ่งติดรถไว้ด้วยนะคะ หมดนู่นเลยค่ะ วันที่ 9 เดือนธันวานะคะ 2567 ใช้กันได้อีกยาวๆนะคะ และสำหรับ Toyota นะคะ เขาเป็นระบบออนไลน์แล้วนะคะ ลูกค้าสามารถเอาเลขทะเบียนเรียกตัวถังไปเช็คได้เลย และอย่างที่บอกนะคะ รุ่น GR Sport นะคะ เขามาพร้อมหลังคาซันรูฟนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ชม นี่ค่ะ เขาสามารถเปิดทางด้านหน้านี้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ สะดวกสบายมากๆนะคะ ลูกค้าไปต่างจังหวัดอากาศดีๆ ก็สามารถเปิดหลังคาซันรูฟชมบรรยากาศได้เลยนะคะ และในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนหลังนะคะ นี่เลยสภาพแบบใหม่ป้ายแดงมากๆนะคะ เบาะยังอยู่ในสภาพที่แบบใหม่มากๆนะคะ ไม่มีรอยยับอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นนั่งให้ชมกันเลย ภายในนี่กว้างขวางมากๆนะคะ นั่งได้สะดวกสบายมากๆนะคะ และยังได้แอร์ตอนหลังมาให้แล้ว ถือว่าเย็นสบายมากๆนะคะ ครบครันมากๆเลยคันนี้ และสำหรับห้องเครื่องจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือห้องเครื่องของรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคานด้านหน้ากันเลยนะคะ คานด้านหน้าก็น็อตเดิม ตะเข็บเดิมไม่มีขันไม่มีขยับนะคะ ฝากระโปรงนี่แบบสภาพใหม่มากนะคะ สภาพเลี่ยมกริบเลยนะคะ รูกลมๆ รูเมคอาร์คยังอยู่ครบนะคะ และคันนี้นะคะยังเป็นเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะคะ และยังได้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดด้วยนะคะ ถือว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ และอัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ 23 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ถือว่าประหยัดน้ำมันมากๆสำหรับคันนี้นะคะ ห้องเครื่องใสสะอาดนะคะ ไม่มีของเหลวรั่วซึมแต่อย่างใดเลยนะคะ และอย่างที่บอกนะคะ วันนี้เราจัดให้ในราคาโปรโมชั่นมากๆนะคะ ราคาเพียง 999,000 บาท กับนี่ค่ะ รถ crossover 5 ที่นั่งนะคะ เป็นระบบไฮบริด และบอกเลยว่าคันนี้warranty ศูนย์ยังอยู่นะคะ 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรนะคะสำหรับแบตเตอรี่ไฮบริดนะคะของ Toyota นะคะ เขารับประกันถึง 10 ปีเต็มเลยนะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปใช้กันแบบยาวๆเลยนะคะ และสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะที่ซื้อสดนะคะ เราก็ฟรี VAT 7%ฟรีค่าโอน และสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ เครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ 16,000 บาทต่อเดือน นานสูงสุดถึง 7 ปีนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79%นะคะ ถือว่า ถูกมากๆนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากเข้ามาชมรถที่ร้านนะคะ ร้านเราหาง่ายมากๆนะคะ ร้านเรานะคะอยู่ห่างเซ็นทรัลเวสเกตเพียง 5 นาทีนะคะ อยู่ติดกับโลตัสไทรน้อยนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนที่มาไม่ถูกสามารถ search ใน Google Map เป็นภาษาไทยคำว่าไลออนคาร์รถมือสองตามที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนี้ได้เลย และสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามเราได้เลยนะคะ เรามีบริการลูกค้าทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะโทรเข้ามานะคะ ทัก YouTube นะคะ Facebook YouTube Line TikTok หรือเว็บไซต์นะคะ เรามีบริการลูกค้าทุกช่องทางเลย หรือจะโทรวิดีโอคอลนะคะ ดูรถกับเราก็ได้นะคะ ทุกซอกทุกมุมได้เช่นกันนะคะ ร้านเรานะคะเปิดทุกวันนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาเยี่ยมชม รถเราได้เลยนะคะ และสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอยากจัดไฟแนนซ์นะคะ ไม่สะดวกเดินทางมานะคะ เราก็มีบริการไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงที่บ้านและที่ทำงานนะคะ และเมื่อผลไฟแนนซ์ผ่าน ลูกค้าไม่สะดวกมารับรถ เราก็มีบริการจัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเช่นกัน ซื้อรถกับเรามีแต่คำว่าฟรีกับฟรีเท่านั้นนะคะ ก่อนส่งมอบรถทุกครั้งนะคะ เราก็จะทำความสะอาดขัดเคลือบสีนะคะพ่นยาฆ่าเชื้อก่อนส่งมอบรถทุกครั้ง ลูกค้าได้รถไปมั่นใจได้เลยว่าจะได้รถสวยคุณภาพดีแน่นอน และสำหรับวันนี้ใหม่รีวิวรถคันนี้เสร็จแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และสำหรับพรุ่งนี้จะมารีวิวรถคันไหนอีก ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ